สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการซื้อ Package การฝากรันของเว็บ iCafeVPS นะครับ ก็มาดู Package กันก่อนนะครับ Package ของเราก็จะมีอยู่ สาม Package ด้วยกันนะครับ ก็จะมี Package ฝากรัน EA เดือนละ สามร้อยห้าสิบ บาท Package ฝากรัน EA หก เดือน เดือนละ สามร้อย บาท Package ฝากรัน EA สิบสอง เดือน เดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โอเค ทีนี้วิธีการขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ให้เราไปที่มุมซ้ายบนนะครับ สามขีดแบบนี้ จากนั้นก็ให้เราไปที่เข้าสู่ระบบแล้วก็สมัครสมาชิกครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็วิธีการถ้าจะลงทะเบียนก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดตรงรูป Facebook ตรงนี้ก็ได้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็ให้เรากรอก Facebook ของตัวเองนะครับ พอกรอกเสร็จก็กดเข้าสู่ระบบโดยปกตินะครับ กดเข้าสู่ระบบครับ พอกดเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรากดปุ่มด้านบนนี้ครับ มุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าราคา วี พี เอส ครับ จากนั้นเลื่อนมาด้านล่างครับ เลือก Package ที่เราสนใจครับ อย่างเช่นในคลิปนี้ผมจะเลือกเป็น Package เดือนละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็กดไปที่รายละเอียด Package ครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็ให้กดสั่งสินค้าครับ จากนั้นนะครับก็ให้เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็กดคำว่าสั่งซื้อและชำระเงินครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากรอกชื่อเลือกโบรกเกอร์ อันล่างก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ อย่างเช่นของผมเป็น เอ็กซ์ เอ็ม Global Real สี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ เอ็ม ที โฟร์ ไอ ดี รหัสผ่านนะครับ จะเป็นรหัสผ่านของ เอ็ม ที โฟร์ ไอ ดี นะครับ ผมขออนุญาตกรอกตัวเลขสมมุติไปนะครับ จากนั้นก็จะเป็นเบอร์โทรของเราครับ แล้วก็ ไอ ดี LINE อีเมล นะครับ อันล่างตรงนี้หมายเหตุเนี่ยนะครับ เราสามารถใส่ทุนประเภทบัญชี เซนหรือ Standard Micro นะครับ อยากให้เริ่มหลอดเท่าไหร่นะครับ ใส่ได้หมดเลยนะครับ หรือใครที่ไม่รู้ว่าจะให้เริ่มที่หลอดเท่าไหร่นะครับ ก็เว้นตรงนี้ว่างไว้ก็ได้ครับ ใส่แค่ทุนกับประเภทบัญชีก็ได้ครับ อันล่างนะครับก็ให้เรากดคำว่าฉันได้อ่านแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขนะครับ จากนั้นกดสั่งสินค้าได้เลยครับ พอกดสั่งสินค้านะครับ ก็จะมี คิว อาร์ Code ของกลุ่ม LINE ของเรานะครับ ก็สามารถสแกนเข้ามาได้นะครับ ณ ที่นี้ผมก็เข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราไปที่มุมซ้ายบนเหมือนเดิมครับ อ่า แล้วกดคำว่าแจ้งชำระเงินครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ให้เราใส่ชื่อนะครับ เบอร์โทรติดต่อ แล้วก็คำสั่งซื้อนะครับ ยอดเงินที่จะโอนนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทเป็น Package นะครับ แล้วก็โอนที่บัญชีนี้นะครับ เลขบัญชีนี้ จากนั้นนะครับ ก็กรอกรายละเอียดวันที่นะครับ เวลา แล้วก็อัปโหลดไฟล์นะครับ อัปโหลดไฟล์หลักฐานที่เราโอนไปนะครับ เป็นสลิปไฟล์นะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดคำว่าแจ้งชำระเงินได้เลยนะครับเท่านี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนของการซื้อ Package การฝากรัน EA ของเว็บ iCafeVPS เรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ